สิแม่นงูพี่น้อง งูหรือกบเนาะ โอ้ยเป็นกบใครเนี่ยพอได้กินพี่น้องเลย นี่เป็นงูเถอะ โอ้เอาพงกินงูแล้วพี่น้อง อุ้ยงู งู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  งูเห่างูยังวะ เฮ้ยงูเห่างูเห่า เอาดีดีดำมาดิงูเห่างูเห่า เอาดีดีเอาดีดี เอาดีดีเอาดีดีอันตราย เอาดีดีเอาดีดี เอาดีดีเอาดีดี ไงเลย เอาดีดีเอาดีดีดี ไปเร็วเร็วเอาดีดีเอาดีดี เอาดีดีเอาดีดีอันตราย ดีดีดำดีดี เอาดีดีเอาดีดี เอาดีดีบักดำบักโดเร็วๆ เฮ็ดเลนไหมเราอันตรายนะฮัน เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดเลนอันตราย ไปไหมซุมนี่ โอ้ยที่เป็นกบก็ว่าเป็นเป็นงูนะพี่น้อง